ก็สบายดี สวัสดีครับผม Hello everyone. I'm here at the Mekong River side at uh, Wat Chan village, uh, Chanthaburi district. Yeah. Again, I came here again after this morning. I came to the two clip around here. Now I can tell the water, the Mekong River uh, level is uh, rise quick right now. I see over there this morning, the step over there uh, like three step. Now I saw only two step now. So this mean the Mekong River is uh, rise quickly. Yeah, today is thirteen, uh, September thirteen. Yeah, yeah. Until uh, September sixteen, they still uh, will open the dam. Yeah, but they say tomorrow, September fourteen, uh, we will have more uh, water uh, come into this area. Right now, the north of Laos, like uh, Luang Prabang, is flooding hard now. Yeah. ก็สบายดีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็กลับมาอีก กลับอีกเนาะมาท่าวัดจันทร์หลังจากเมื่อเช้านี้ข้าพเจ้ามีเฮ็ดสองคลิปอ่าคลิปหนึ่งก็อยู่ท่าวัดจันทร์คลิปหนึ่งก็อยู่อ่าทางหน้าหาดวัดจันทร์เนาะหลังจากนั้นครับข้าพเจ้าก็ไปเฮ็ดอยู่อ่าเมืองหาดทรายฟองน้ำท่วมหนักพี่น้องแถวนั้นเนาะแต่บ้านหอมใต้มาฮอดบ้านสมหงเอ่อบ้านกลางเนาะอ่าข้าพเจ้าจะขี่ไปทางทางทางไงแล้วก็เลาะอ่าคูมาเนาะเลาะคูมาแต่บ้านหอมใต้ละวัดทรงธาตุก็ท่วมหนักก็จนมาฮอดอ่าแก้งยางบ่อ่ามาฮอดแก้งยางเนาะแล้วก็บ้านสมหงอ่าแถวนั้นก็ท่วมเขาเจ้าก็เตรียมพร้อมอ่าอ่าส่งทรายส่งอ่าส่งทรายส่งหินไปเพื่อป้องกันบ่ให้น้ำเข้าเรือนบ่บางเรือนก็ได้เนาะบางคนก็อ่าเฮ็ดป้องกันอ่าห้องเนาะที่ว่าน้ำจะเข้ามาอ่าข้าข้าพเจ้าขี่รถมาเมื่อกี้นี่ก็มาแต่อ่าเมืองหาดทรายฟองเนาะเมืองหาดทรายฟองก็แม่นก็แม่นอ่าคนก็เกียมหลายเนาะกะเกียมหลายแห่ส่งซอกส่งทรายเนาะเอ่อป้องกันหน้าบ้านหน้าซองแต่ว่าแต่บ้านหอมใต้มาเนาะจนฮอดบ้านสมหงเนาะอ่าบ้านแก้งยางบ้านสมหงก็ไล่มาพุ่นล่ะพี่น้องอ่าบ้านหอมใต้ปัสสว่างเนาะ ອ່າ ໂພສີໂພເງິນເນາະ ເອີ บ้านหัวห้า หัวห้าเนาะ บ้านหัวห้าก็ไล่มาเลยพี่ละเออ บ้านอ่าหาดแก้ว เออ ไล่มาจนฮอดบ้านสมพงษ์มาสุดอยู่แล้วก็ออกทางใหญ่เนาะ ท่านสามารถติดตามได้ อ่า มื้อเช้านี้ข้าพเจ้ามาก็มี อ่า สามขั้นเนาะ สามขั้น อ่า เห็นขั้นที่สี่ว่าต่อไป เดี๋ยวนี้น้ำขึ้นมาหลายเติบแล้ว เดี๋ยวนี้เหลือจะสองขั้นนี้ เพราะว่าขั้นนี้เขาบ่ไล่เนาะ ขั้นนี้เขาบ่ไล่เพราะมันเป็น อ่า บนเพียงไปเลย ขั้นนี้บ่ไล่ ไล่แต่สองขั้นนี้ ไล่สองขั้นนี้ ก็ก็หมายว่าน้ำนี่ขึ้นละ อ่า ขึ้นมาอีก อ่า เกือบฮอดขั้นหนึ่งละพี่น้อง เออ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเขาจะว่าน้ำสิมาไวเนาะ น้ำสิมาไว ผู้ตึกกระดุ้งก็มี อันนี้เป็นยามแลงนะพี่น้องเด้อ ข้าพเจ้ามาเมื่อเช้าประมาณ อ่า แปดเก้าโมงเนาะ ไม่เห็นคลิปอยู่นี่เนาะ แปดเก้าโมง เอ่อ ก็ใครจะมาฝนตกเนาะ แต่พยากรณ์อากาศเพิ่นว่าฝนจะตกเมื่ออาทิตย์ แต่วันนี้ฝนได้เซาไปแล้ว เออ ฝนได้เซาไปแล้ว ตึกกระดุ้งเนาะ อ่า เมื่อเช้านี้ก็เห็นมันเป็นตึกกระดุ้ง สิได้บ่ได้นี่ สิได้ละ มานบ่ เออ มานหน่อยนึงเพิ่นว่า
YouTube แม่นบ่
<laughs> แม่นล่ะ เอายกยกยก <laughs>
เลยยกเลยรุ่นรุ่นรุ่น
เอาปลาขาวไง ปลาขาวไง
โอ้ยบ่ได้
อ้าวเท่าหน้าเท่าหน้านะ <laughs> พี่น้องก็คนก็มาเบิ่งน้ำเนาะ มาเบิ่งน้ำเบิ่งไหน บุญน้ำของ เดือนหน้าก็สิแม่นบุญช่วงเฮือแล้วเนาะ ถ้าว่าน้ำขนาดนี้แม่นม่วนหลาย เออ แม่นม่วนหลาย เออ ครับก็ก็อยู่วัดฮอมฮอมฮอมวัดอินแปงเนาะ อ่า วัดอินแปง อ่า จากนั้นก็โรงแรมมันก็เกิดขึ้นใหม่ๆนี่ เออ เกิดขึ้นใหม่ๆอันนี้ก็เป็นทาง ทางนี้ก็ทางเลนเดียวเนาะ เอ่อ ทางเลนเดียว พุ่นละจนไปฮอด อ่า ธาตุขาวเนาะ จนไปฮอด อ่า หลักสี่เนาะ จนไปฮอดหลักสี่ ฮอดธาตุขาวแล้วก็ท่านถ้าสามารถเทินได้แล้วบ่อยากเทินก็ไป ก็ไป ไปฮอดหลักสี่แม่นหยังเด้ ເອີ ປະມານຄຶກຄື້ນພີ່ນ້ອງ ຄຶກຄື້ນ ແຖວນັ້ນຄຶກຄື້ນຫຼາຍກວ່າໝູ່ເນາະ ແຖວທ່າວັດຈັນຄຶກຄື້ນຫຼາຍ ອ່າ ຄືຫຼາຍ ຄົນຕ່າງຊາດ ຊາດເປັນຄົນຕ່າງຊາດເນາະ ອ່າ ຄົນຕ່າງຊາດຈະເປັນຄົນ ອ່າ ຈີນ ຫຼືເກົາຫຼີ ປະມານນີ້ ເອີ ອ່າ ຄົນເກົາຫຼີ ຂ້າພະເຈົ້າເຂົ້າໃຈແລ້ວນະ ເປັນຄົນເກົາຫຼີ ຄຶກຄື້ນພີ່ນ້ອງ ຄຶກຄື້ນ ອ່າ ກໍເພຽງແຕ່ເປັນເวลาประมาณ ອ່າ ຂ້າພະເຈົ້າມາຮອດເຊົ້ານີ້ກໍໝ່ອງເກົ້າໂມງເນາະ ປະມານເຈັດຊົ່ວໂມງນ້ຳກໍຂຶ້ນມາຂັ້ນໄດໜຶ່ງແລ້ວເນາະ ເອີ ປະມານນີ້ ເອີ Yeah, only uh, seven hours. I came here this morning at nine o'clock. Right now it's five o'clock. So this means about eight hours, seven hours. Yeah. The water rise quickly again. Yeah. Rise quickly again. ການເຫັນຄົນເນາະ ຄົນກໍຢືນຕາມແຄມນ້ຳພຸ້ນ ສຸດໄປພຸ້ນກໍພຸ້ນ ມາແຕ່ສີບຸນເຮືອງເນາະ ມາແຕ່ສີບຸນເຮືອງທາງໂຄ້ງຫັ້ນພີ່ນ້ອງ ເອີ ສີບຸນເຮືອງແລ້ວກໍມາຍາພະ ເອີ ມາຍາພະແລ້ວກໍເມືອງຫວາເນາະ ເມືອງຫວາແລ້ວກໍສີໄຄ ສີໄຄແລ້ວກໍວັດໄຕເນາະ ອ່າ ອຸໂມງເກົ້າຍອດຂຸນຕາ ອ່າ ສີຖານເໜືອເນາະ ກໍເປັນເມືອງສີໂຄດຕະບອງ ຂ້າມທາງມາພີ້ແລ້ວກໍແມ່ນ ອ່າ ບ້ານອິນແປງເນາະ ເອີ ອິນແປງ ກອງຕື້ ວັດຈັນທີ່ກັບແຖວນີ້ກໍແມ່ນ ອ່າ ຂຶ້ນກັບເມືອງຈັນທະບູລີ ເອີ ປະມານນີ້ ເອີ ກໍອັນນີ້ກໍຕໍ່ໜ້າ ອ່າ ວັດຈັນແລະເມືອງຈັນທະບູລີເນາະ ປະມານນີ້ ຜູ້ຄົນກໍເຈົ້າກໍມາ <laughs> ອ່າ ຊື່ນຊົມເນາະ ມາເບິ່ງນ້ຳຂອງ ແຕ່ກົກໄມ້ນີ້ກໍຊິສູງກ່ອນ ສູງກ່ອນລະດັບຂ້າພະເຈົ້າຢູ່ເດີ້ ຖ້າຖ້ວມກົກໄມ້ນີ້ກໍແມ່ນວ່ານ້ຳເຂົ້າວຽງຈັນລະ ຖ້າຖ້ວມກົກໄມ້ນີ້ໄດ້ນ້ຳເຂົ້າວຽງຈັນ ອ່າ ປະມານນີ້ ບຸນ ອ່າ ບຸນນ້ຳ ເພິ່ນວ່າບຸນນ້ຳຖ້ວມ <laughs> ກໍມື້ອື່ນຂ້າພະເຈົ້າກໍຊິຊ່ວຍ ອ່າ ອ່າ ອ່ ມາອີກເນາະ ເພື່ອມາສັງເກດການ ເພາະວ່າເພິ່ນວ່າມື້ອື່ນນີ້ນ້ຳນີ້ຊິມາຫຼາຍ ສີ່ໂມງແລງເນາະ ແຕ່ເມື່ອຄືນນີ້ມາໄວຫຼາຍ ເພາະວ່າຂ້າພະເຈົ້າຖາມ ອ່າ ແຖວ ປະຊາຊົນແຖວເມືອງຫາດຊາຍຟອງເນາະ ແຕ່ ອ່າ ບ້ານຫອມໃຕ້ລົງມາຮອດ ມາຮອດ ອ່າ ສົມໂຮງເນາະ ມາສົມໂຮງ ອ່າ ນ້ຳຖ້ວມໝົດໝົດລະ ຈັກສວນຈັກໄຮ່ເນາະ ຍັງ ຍັງ ອ່າ ອົບພະຍົບກັນອຶກກະທຶກຢູ່ ເພາະວ່ານ້ຳມາໄວຫຼາຍ ແຖວນັ້ນເນາະ ອ່າ ໄວຫຼາຍ ກໍພຽງເປັນຕົວຢ່າງພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນຕົວຢ່າງວ່ານ້ຳຂຶ້ນຫຼາຍປານໃດ ຂ້າພະເຈົ້າກໍເຫັນແລ້ວບັດນີ້ເນາະ ກໍນ້ຳນີ້ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນໄວ ຂຶ້ນໄວ ຂ້າພະເຈົ້າເຫັນຂອນ ຂ້າພະເຈົ້າເຫັນຂອນໄມ້ໄຫຼໄປທາງ ເອີ ເມືອງຫາດຊາຍຟອງເນາະ ຫຼາຍຫຼາຍອີ່ຫຼີ ກໍຊິໄປຈາກນີ້ລະ ກໍຊິໄປຈາກນີ້ລະພີ່ນ້ອງເນາະ ປະມານນີ້ ແຕ່ວ່າອັນໜຶ່ງເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ເห็ນລົດລໍ້ທີ່ວ່າຊິຂາຍເຄື່ອງ ອ່າ ມື້ແລງ ຫຼືເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຂາຍລະ ເພາະວ່າເພິ່ນຢ້ານນ້ຳເນາະ ເອີ ເພິ່ນຢ້ານນ້ຳ ເພິ່ນຊິບໍ່ໃຫ້ຂາຍລະ ຢ້ານ ເພາະວ່າຕະຫຼາດແລງນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ ບໍ່ເຫັນເພິ່ນກາງ ກາງເຕັນກາງຫຍັງເນາະ ຄືຊິແມ່ນເພາະເພິ່ນບໍ່ອະນຸຍາດໃຫ້ຂາຍລະ ເພາະວ່າຊ່ວງ ອ່າ ນ້ຳມານີ້ເນາະ ເອີ ຊ່ວງນ້ຳມາເພິ່ນບໍ່ຂາຍລະ ກໍຄຶກຄື້ນຕະຫຼອດນີ້ເນາະ ຖ້າ ຖ້າບໍ່ມີນ້ຳນີ້ແມ່ນວ່າ ເອີ ແຖວນີ້ນີ້ຄ່ຳມານີ້ມັນຄຶກຄື້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄຶກຄື້ນຫຼາຍເນາະ ມັນກໍວັດຈັນພີ່ນ້ອງເນາະ ວັດຈັນ ອ່າ ເປັນບ່ອນບ້ານເກີດເມືອງນອນຂ້າພະເຈົ້າ ເອີ ອັນນີ້ກໍເປັນລົດໄຟຟ້າ ອ່າ ເມື່ອວານນີ້ລົດ ລົດໄຟຟ້າພວກນີ້ນີ້ <laughs> ໄປຂີ່ຢູ່ອັນນ່າສວນດອນຈັນໄດ້ລະ ແຕ່ມື້ນີ້ສວນດອນຈັນນ້ຳເຕັມລະ ເອີ ນ້ຳເຕັມໄປລະ ແລ້ວເພິ່ນກໍມາເຮັດຢູ່ ເພິ່ນມາເຮັດຢູ່ເທິງພີ້ເນາະ ເອີ ມີເທິງພີ້ ລົດໄຟຟ້າພີ່ນ້ອງ ເອີ ສຳລັບເດັກນ້ອຍເນາະ ຈັກຜູ້ໜຶ່ງເທົ່າໃດກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈເນາະ ເອີ ບໍ່ໄດ້ຖາມເພິ່ນ ອ່າ ນີ້ເນາະ ປະມານນີ້ ກໍທຳມະດາມັນເຮັດຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນລະ ແຕ່ວ່າ <laughs> ເອີ ເມື່ອຫ້າຫ້າມື້ຫຼັງເນາະ ເພິ່ນນ້ຳແຫ້ງລົງ ເພິ່ນກໍຂົນລົງໄປລຸ່ມແລ້ວ ສ່ວນໃດສ່ວນໜຶ່ງເນາະ ເອີ ບັດມື້ຄືນນີ້ນ້ຳມາແຮງ <laughs> ເພິ່ນເອົາເອົາຂຶ້ນມາບໍ່ທັນກໍມີເນາະ ເອີ ລັງເຄື່ອງກໍຍັງຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ ກໍແຖວສວນເຈົ້າອະນຸວົງຫັ້ນ ບ່ອນອ່າຂາຍເຄື່ອງກໍຖ້ວມໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່ອນຮ້ານຮ້ານອ່າຮ້ານເຄື່ອງ ຮ້ານອາຫານ
Sorry.
ອ່າ ກໍມີບັນຍາກາດໄປແບບໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນກໍມີໂຕະນ້ອຍໆອ່າກິນລູກຊອກລູກຊີ້ນກັນ ອ່າກໍເປັນອ່າບັນຍາກາດທີ່ວ່າແບບໜຶ່ງອີກເນາະ I will say I will call this uh, Mekong River uh, flooding uh, festival uh, festival <laughs> yeah Mekong River uh, flooding festival. I didn't mean to say anything uh, bad, but just having fun, yeah. ສຳລັບເຕັນຕົວນັ້ນກໍເປັນບ່ອນເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນເນາະ ບ່ອນເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນ ກົກກ້ວຍຕົວນີ້ວ່າມື້ເຊົ້າຍັງເຫັນຫຼາຍຢູ່ ອ່າຊິລິບແລ້ວນີ້ກົກກ້ວຍຕົວນີ້ ອ່າມັນຊິອ່າເດ ຫຼັງເຄື່ອງກໍຂຶ້ນນຳບໍ່ໄຫວເນາະ ຂຶ້ນມານຳບໍ່ໄຫວ ຂຶ້ນມານຳບໍ່ທັນວ່າແຕ່ໄປ ເພິ່ນຈະມາເປີດຂາຍເຄື່ອງແລ້ວນີ້ <laughs> ເປີດຂາຍເຄື່ອງແລ້ວ ເອີຊິແມ່ນອ່າອັນນີ້ຈັກໃຫຍ່ເພິ່ນສຳລັບໃຊ້ອ່າເອີກັບເຄື່ອງທີ່ວ່າບໍ່ຫຼິ້ນບ່ອນເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນທາງລຸ່ມພຸ້ນເນາະ ແຕ່ນີ້ໄປຫາສວນເຈົ້າອະນຸວົງຫັ້ນກໍຖ້ວມໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້ວມໝົດແລ້ວອ່າເອີມື້ເຊົ້ານີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍມີຄລິບໃຫ້ທ່ານເບິ່ງແລ້ວເນາະ ເອີທ່ານເບິ່ງແລ້ວ ອືຮຶ แต่ว่าข้าพเจ้าก็ไม่มามาอีกย้อนหยังย้อนอยากมาเบิ่งระดับน้ำระหว่างทางนี้มื้อเช้านี้นี่นะกับทางเมืองหาดทรายฟองเป็นจังไดเพราะว่ามื้อเช้านี้ข้าพเจ้าหลังจากข้าพเจ้าเฮ็ดสองคลิปอยู่แถวนี้แล้วเนาะแล้วก็ข้าพเจ้าก็ไปเมืองหาดทรายฟองเนาะแล้วก็กลับมาอีกก็แปลว่าน้ำขึ้นพี่น้องน้ำขึ้นแถวนี้เออน้ำขึ้นหลายขึ้นไว้อีกเนาะขึ้นไว้อีกแถวนี้ท่วมเบิดบนห้างขายขอบขายเครื่องเนาะประมาณนี้การรายงานเป็นชั่วโมงชั่วโมงพี่น้องนะเป็นชั่วโมงชั่วโมงแถวนี้ท่วมหมดละเนาะก็ประมาณนี้เอ่อก็แสดงว่าน้ำนี่ขึ้นหลายเนาะพระเจ้าก็สิขายเครื่องที่เทิงพี่ละบัดนี้นี่ขายน้ำขายในเครื่องอยู่เครื่องกินคนมาหลินก็ต้องหิวน้ำหิวในเนาะประมาณนี้อ่ากกไม้นี่ก็แม่นลังกกก็สูงกว่าระดับระดับอ่าตะฟังเชียนเนาะสูงกว่าระดับนี้ถ้าว่าท่วมกกไม้ก็แม่นน้ำท่วมเวียงจันทน์โลดละอืมก็ประมาณนี้ก็เอิ้นว่าบรรยากาศบรรยากาศอยู่แคมป์ของเนาะบรรยากาศแคมป์ของระยะอ่าน้ำขึ้นคนต่างประเทศส่วนหลายเนาะคนต่างประเทศอืมผู้ใดเฮ็ดรถนี่นี่ก็สิได้กำไรดีเนาะลงทุนเฮ็ดรถไฟฟ้านี่เอ่อมีกำไรดีเพียงแต่ใส่หม้อไฟเพียงแต่ใส่หม้อไฟเนาะก็มีรถไฟฟ้าที่ว่าของหลานพระเจ้าให้ขี่เอ่อให้หลานพระเจ้าให้ขี่ก็อ่าเมื่อที่พิข้าพเจ้ามาเนาะข้าพเจ้ามาก็อ่าเสียไปขี่มันก็เพละเนาะประมาณนี้ร้านอาหารน้อยๆนั่งกินแบบสบายๆชิลๆอ่า ຈັກສຽງຫວຽດເນາະ ສຽງຄົນຫວຽດ ສຽງຄົນຈີນ ເພາະວ່າຂ້າພະເຈົ້າຈະແຍກເນາະ ສຽງຄົນອ່າຈີນ ສຽງຄົນເກົາຫຼີ ອ່າ ສ່ວນຫຼາຍກໍຈີນກັບເກົາຫຼີຫຼາຍໆ ເອີ ປະມານນີ້ ຕາເວັນກໍພໍກຳລັງຕົກ ເອີ ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະຍ່າງກັບໄປຫາລົດ ອ່າ ຄູບາເພິ່ນຈົວເພິ່ນກໍມາຍ່າງຫຼິ້ນ ເອີ ບັນຍາກາດເດ້ເນາະ ບັນຍາກາດທາງແຄມຂອງ ອ່າ ໄລຍະນ້ຳຂຶ້ນ <laughs> ກໍເຫັນໄດ້ວ່ານ້ຳນີ້ຂຶ້ນຫຼາຍເນາະ ຂຶ້ນໄວ ຂັ້ນໃດຂັ້ນໜຶ່ງກໍຂັ້ນລະແມັດພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຂັ້ນລະແມັດ ແຖວນີ້ກໍມັນກວ້າງແດ່ ກໍແບບສະໄໝຕະກີ້ ສະໄໝຕະກີ້ນີ້ ຄັນເດືອນນີ້ແລ້ວນີ້ເນາະ ແຕ່ເດືອນມາເລີຍ ນ້ຳກໍຊິແບບນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍເປັນທ່າເຮືອໃຫຍ່ ແລ້ວກໍຊິອ່າຂາຍບັກແຕງສຸກຊີ້ເນາະ ເອີ ປະມານປະມານນີ້ ຂາຍບັກແຕງສຸກ ຂາຍ <laughs> ອ່າ ບຸນຊ່ວງເຮືອນີ້ກໍນ້ຳລະດັບນີ້ແຫຼະ ເອີ ນ້ຳລະດັບນີ້ແຫຼະ
อืมป่าบ่ถือ บู ถ่ายถ่ายถ่ายได้คนเดียวกันลูกถ่ายได้คนเดียว
ເຮືອລຳນີ້ສົງໄສສົງໄສອ່າເຮັດມອງ ເອີ ກັບໄປກັບມາຢູ່ ໄຫຼມອງ ເອີ ກໍຕາເວັນກຳລັງຕົກດິນ ງາມ ອ່າ ຕາເວັນຕົກດິນ ສວຍດີ ບາງຄົນກໍມາຖ່າຍຮູບກັບນ້ຳຂອງ <laughs> ບາງຄົນກໍມາຖ່າຍຮູບກັບນ້ຳຂອງ ໂອ້ ຈົນສຸດໄປພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຄົນນະ ເຮົາເຈີຈັ່ງໃດ ເອີ້ນບຸນ ອືມ ຈົນຮອດອ່າສາມແຍກປະປະສັກ ເຮົາເອີ້ນບຸນອ່າ ບຸນນ້ຳຂຶ້ນບໍ່ <laughs> ບຸນນ້ຳຂອງຂຶ້ນ ເອີ ປະມານນີ້ ຄົນນະ ຈົນສຸດພຸ້ນລະ ໂຄ້ງສຸດພຸ້ນແມ່ນບ້ານສີບຸນເຮືອງເນາະ ອີກທີໜຶ່ງບ້ານສີບຸນເຮືອງ ບ່ອນນ້ຳປະປາ ແລ້ວກໍຕໍ່ມາຍາພະ ອ່າ ອ່າ ເມືອງວາ ສີໄຄ ວັດໄຕ ເກົ້າລ້ຽວ ອືມ ອຸໂມງຂຸນຕາເນາະ ອ່າ ເກົ້າຍອດກ່ອນເນາະ ແລ້ວກໍສີຖານເໜືອ ປະມານນີ້ ກໍອີກທີໜຶ່ງເປັນເມືອງຂອງເມືອງສີໂຄດຕະບອງ ແລ້ວຫຼັງຈາກ ອ່າ ຟາກນີ້ມາແລ້ວເນາະ ຈາກອິນແປງມາກໍຂຶ້ນເມືອງຈັນທະບູລີ ປະມານນີ້ ອ່າ ປະມານນີ້นะครับเนาะ ອ່າ ຢ່າລືມກົດໄລ ໃຫ້ຄວາມເຫັນ ກົດຕິດຕາມ ແລະກົດກະດິ່ງนะครับเนาะ ອ່າ ກໍປິດຄລິບເນາະ ຂອບໃຈທ່ານເຂົ້າມາເບິ່ງເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ພົບກັນຄລິບໜ້າ ໂຊກດີ So may I close this clip? Yeah. Uh, thank for watching, but don't forget to like, comment and subscribe with Braille, please. So my camera look like one turn up now. Yeah. Yeah. Okay. Good luck. See you next clip. Bye bye.